เฮาได้เฮ็ดเกษตรแล้วเฮาก็ได้อยู่กับมัน พอได้เฮ็ดแล้วก็เฝ้าบางทีได้เฝ้าตื่นมาก็ตื่นแต่เช้าเพื่อสิได้มาเบิ่งปลาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เฮานะครับมันก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขครับกินนะครับบ่ได้เน้นในเรื่องของการขายนะครับเอาแค่ว่าให้มันพอมีพอกินก็พอก่อนนะครับก็คือให้มันพอดีพองามมันล่ะนะครับเฮ็ดให้มันพอดีพองามอย่าให้มันเป็นภาระเจ้าของหลายแบบพอเพียงคือทำให้มันพอดีกับตัวเราแม่นบ่ครับเอ่ออีหยังยากสุดบ่ครับใจเฮายากสุดครับ
ค่ะ ค่ะ สุดยอด
ถ้าใจเฮาบ่มีนะครับมันเฮ็ดบ่ได้บ่ว่าจะเฮ็ดเกษตรครับ เฮ็ดหยังก็สร้างถ้าเฮาบ่มีใจเฮาเฮ็ดบ่ได้ครับ ก็คือหนึ่งก็คือลงมือทำคือคำตอบ การใส่กกใหม่ใส่ทุกขี่นะครับขี่เป็ดขี่ไก่ขี่คนขี่งัวขี่ควายนะครับใส่บ่ได้อย่างเดียวคือขี่ขาดครับ
ว่าจะเป็นจิตอาสานะครับ
ถ้าใส่ขี้ขาดนะครับ
สายงานนี่แหละมันมันเกี่ยวกับการเกษตรเนาะมันก็ค่อยเบิ่งเรื่องของการเกษตรเนี่ยประที่นี่โตเจ้าของก็มักอยู่แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เราได้มีเวลามาเฮ็ดตรงนี้นะครับผลว่าเฮาได้เฮ็ดเกษตรแล้วเฮาก็ได้อยู่กับมัน
อืม
พอได้เฮ็ดแล้วก็เฝ้าบางทีได้เฝ้าตื่นมาก็ตื่นแต่เช้าเพื่อสิได้มาเบิ่งปลาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เฮานะครับมันก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขครับ
ค่ะ
ก่อนแรกเริ่มเริ่มที่ผมมาอยู่นี่มันก็เป็นตรงนี้มันเป็นคอกงัวเก่ามันก็จะเป็นปลาที่นี่พ่อพ่อไอ้ทั้งพ่อตามันเสียไปมันจะเป็นถิ่นเป็นปลาลูกหลางนะครับ
อืม
เป็นปลาลูกหลาง ผมก็เลยได้ว่า เอากล้วยคือเป็นกล้วยไปได้มาเป็นเป็นกล้วยน้ำหอมน้ำน้ำหอมปทุมแต่ว่าเป็นพันธุ์ที่ว่าขอเอานะขอน้ำมูนะครับไปสอนเนี่ยกับพ่อมูพ่อพวกกับขอน้ำเพิ่นมาเพิ่นก็ให้มาแบ่งปันมาก็เอามาปลูกนะครับแล้วก็อยู่นี่ของเราสิเน้น เอาไปแจกบริเวณการขายก็ปลูกอยู่นี่ที่เน้นอยู่หนึ่งก็ให้ย้ายไปวัด
โอ
นะครับย้ายไปวัดแล้วก็เจ้าของก็เอาไปแจกงูอยู่ที่ทำงานเนี่ยแจกผู้ธรรมชาติเนี่ยได้กินนะครับบริเน้นในเรื่องของการขายนะครับเอาแค่ว่าให้มันพอมีพอกินกับพ่อก่อนนะครับอยู่นี่นี่อยู่นี่นี่ก็สิมีนะครับอัน
้
ตัวหลักๆมันก็จะมีบักพร้าวนะบักพร้าวที่ว่ามันปลูกไว้หลายปีแล้ว
อืม
นะครับบักพร้าวที่ปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับซึ่งมันจะมีบักพร้าวบานมาผสมต้นหนึ่งนะครับบักพร้าวเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงนี่ผสมต้นหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกล้วยนะครับพืชรองมาก็จะเป็นต้นกล้วยเนาะกล้วยมีกล้วยน้ำว้าแล้วกล้วยหอมปทุมแล้วก็กล้วยหอมเขียวก็กำลังปลูกไว้
ค่ะ อืม
นะครับอ่าอันนี้คือเป็นพืชที่มันเป็นพืชหลักๆนะครับอ่าส่วนรองลงมาก็จะเป็นพวกคาที่มีอยู่บริเวณมีคานะครับมีคาที่เขาปลูกไว้นะครับแล้วมีกับ
ค่ะอ้าย
ผักขาหรือว่าผักโขมพวกนี้แหละ
อืม
เนาะแล้วก็ส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะมีเป็ดนะครับที่ผมปลูกเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้เพื่อเพื่อหยังเพราะว่าอยู่นี่มีโรงสีนำนะครับโรง้สีกับบ่คนสีหลอกย่ายมันเป็นคนสีเป็ดเพื่อว่าสิเอาสิเอาไอ้แกบมาใส่แล้วก็สิเอามาไว้มันเป็นเป็นเป็นปุ๋ย
โอ ค่ะ อืม
นะครับนี่คือมองผลิตปุ๋ยเฮา
โอ
เนาะครับเสียปุ๋ยบางนี้เราไปใส่กล้องใหม่
้ อืม
นะครับเพื่อว่าลดลดเพราะว่าเขาถ้าถ้าไม่ปุ๋ยมันไปใส่กล้องใหม่เขาต้องไปซื้อเคมีมาใส่อยู่นี่นี่บ่เคยใส่สารเคมีครับ
ค่ะ
พลาดอยู่เทื่อนึงก็คือผมบ่ได้อยู่ผมไปต่างจังหวัดแล้วย้ายเพิ่นไปเอามาใส่นะครับเพิ่นยอดเพิ่นย้ายมันบ่งามนะครับว่าบ่ต้องเอามาใส่นะครับอ่าแล้วก็บริเวณนี้ก็สิเป็นในพื้นที่สำหรับอันนี้เลี้ยงหนูมันก็มีหนูอยู่นี่คู่นึง
ค่ะ โอ้
นะครับ
นะครับอยู่ดีมีหนูคู่หนึ่งหนูนี่ก็บ่ได้ซื้อดอกเป็นหนูขอกันน้องน้องเข้ามาให้นะครับน้องเข้ามาให้เข้ามาเล่นมากินอยู่นี่ก็เลยเอาหนูไว้นี่คู่นะครับเป็นตัวหนูเขาพยายามปลูกให้มันได้หลายที่สุดเพราะว่าพื้นที่เขามีจำกัดนะครับความเป็นจริงแล้วก็คือว่าต้นไม้เขาสามารถปลูกมันได้นะครับคือต้นไม้ที่มันอยู่ในป่าหมอมันอยู่แบบเบียดเบียดเสียดก็ได้เขาก็พยายามมีหยังก็มาปลูกนะครับแต่ว่าวิธีการปลูกมันคือปลูกแล้วถ้ามันเหลือเขาก็เก็บไว้
ค่ะ อืม
ต้นไหนมันตายแค่เขาก็แค่ปลูกใหม่ครับต้นไหนมันแข็งแรงสมบูรณ์หรือว่ามันเกิดขึ้นเองเขาก็แค่เติมปุ๋ยคอกให้มันเข้าไปมันก็สิใหญ่
อื
นะครับอ่า
ม
มีต้นที่ซื้อมาคือพวกต้นพริกไทยอย่างนี้มันงามนะครับตอนนี้ผมกำลังคิดว่าสิขยายพันธุ์มันอยู่นะครับพริกไทยต้นนี้นะครับอ่ะซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ผมไม่ได้เน้นเรื่องของการขายถ้าผมจะเอาไปขายคือผมจะไปหมูที่เขาเฮ็ดพวกร้านเกี่ยวกับพวกอาหารตามสั่งอยู่แล้วนะครับเขาก็ไปแบ่งกับเขาว่าเออขอมีพริกไทยเด้อนะครับมื้อนี้ขอยจะกินผัดเผ็ดหมูป่าเขาเอาพริกไทยมากเอาพริกไทยไปเขาเขาก็ได้ผัดเผ็ดหมูป่ามากิน
อ๋อค่ะ โอ
แม่นบ่ครับเกียรติส่วนใหญ่นะครับถ้าสิเอาไปซื้อไปขายมันมันบ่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 สิได้นะครับ
้ ค่ะ อืม
เขาก็เอาเป็นการไปแลกเปลี่ยนก่อนกันก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่เห็นบ่สังเกตว่าที่มีพริกไทยนี่พริกไทยก็แม่นนี่พริกไทยนะครับแต่ก็อีกเครื่องนึงก็คือตัวไอ้ต้นบักไอ้บักบักกะลกทกบ้านเฮามันซื้อหยังก่อนคือภาษาภาษากลางเฮาน่ะแหมคือเสาวรสเนี่ยเสาวรสอันนี้พริกไทยนะครับอันนี้บักน้อยนาหรือบักเขียบเฮาเนี่ยมันก็อยู่นะครับแต่ว่าบักเขียบนี่ส่วนหลายที่เป็นสัตว์กินก็คือ
เนาะค่ะเนาะ อื
กระรอกมันอยู่บริเวณมันก็มากินนะครับ
ม โอ้มีกระรอกพร้อมเนาะค่ะ
มีครับมีก็แบ่งกันไป
ค่ะ เอาพี่จอดขาตอนที่เฮานี่ล่ะมาบุกเบิกจั่งซี้ได้ข่าวว่าอยู่กับยายเนาะค่ะเนาะ
นะครับ ครับอยู่กับย่าอยู่กับแฟนนี่นะครับอายุนี่ไม่ได้ย่า
ยาย ค่ะ ยายเพิ่นเสียดายพื้นที่บ่ ปกติผู้เฒ่าเพิ่นสิคิดเสียดายเดะ
อ่า ยายเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกเพราะว่าเพิ่นก็เว้าบ่ได้ผมก็คนดื้อแน่เนาะครับก็เฮ็ดนะครับเฮ็ดบัดที่นี่ก็คือในเป็ดนี่นะครับเริ่มเริ่มแรกนี่สมามันตัวน้อยๆเด้
ค่ะ
นะครับพอพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาก็บอกว่ายายยายขายเอาเด้อผมบ่เอาดอกยายขายเอาซะนะครับอ่าจากบ่หาคู่มือไปหาฮอดผักอยู่อยู่หนองไกลไปได้ก็ไปหาผักไม่เป็ดกินคนดีเราก็ได้ออกกำลังกายเดี๋ยวจะน้อยทำมันใหญ่นี่ก็ให้เราขายเอานะครับผมก็บ่ได้เอาน้ำเหล้า
ค่ะ โอ
นะครับมัน้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับผู้เฒ่าก็ได้ออกแห้งออกเหงื่อนะครับถ้าเราบ่ได้สีเขาเราก็ไปหาอาหารมาให้เป็ดนะครับเป็ดนี่ผมแทบจะบ่อยู่เลยแหละตอนนี้ผมมีหน้าที่แค่ว่าเอาแกบมาใส่มันแล้วก็เอาแกบออกมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูแลแล้วก็โครงการมาสิเลี้ยงเอาลูกมันนะครับเพื่อที่จะขยายต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ เอาพี่จอดคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ อยากให้พี่จอดแชร์กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะว่านี่ล่ะสำหรับคนที่ว่ามีพื้นที่น้อยๆหนึ่งมันมันเฮ็ดยากเฮ็ดบ่ได้ดอกจั่งซี้นะค่ะ พี่จอดคะกับพื้นที่หนึ่งงานเนี่ยเราตั้งเป้าหมายจั่งใดแหน่ค่ะมื้อที่เราลงมือทำจั่งซี้นะค่ะ
อ่าอันดับแรกก็คือหนึ่งเขาต้องมีใจมากก่อนนะครับแล้วก็มีความตั้งใจจริงนะครับคนเฮาถ้าเฮาเฮ็ดหยังด้วยความที่เฮาตั้งใจอีหลีนี่เฮาสิสามารถเฮ็ดได้ นะครับ แต่ก่อนนี่ผมเฮ็ดแบบบ่ตั้งใจเฮ็ดเล่นๆหัวมันก็บ่สำเร็จพอมาตั้งใจกับมันอีว่าเฮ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 ามีเฮามีแผนว่าเฮาสิเฮ็ดแบบนี้เฮาก็สิค่อยๆเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดด้วยความความมักนะครับพอมีความมักแล้วบัดนี้มันจะเกิดความอยากเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเกษตรนี่มันคือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสีเขียวมันเฮ็ดให้เฮาแบบเพลินเฮ็ดแล้วเพลิดเพลินนะครับเพราะถ้าผมหยุดถ้าผมบ่ได้ไปทำงานนี่ผมอยู่นี่อยู่เบิดมื้อก็ได้
อืม
ผมก็อยู่นี่เดินไปเดินมาในสวนนี่แหละครับอ่าถ้าถ้าเมื่อยเนี่ยขึ้นไปนอนเทิงบ้านต้นไม้นะครับเปิดเพลงฟังหรือบ่ก็เล่นดนตรีอะไรหยังไปก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็อยู่ได้เฮาก็อยู่ได้เฮาก็สนุกเพลิดเพลินกับมันนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เฮาก็พยายามหาสิ่งที่มันมันยังขาดอยู่ในสวนเฮามาเติม ก็คือพวกพอเฮ็ดแล้วบัดนี้เฮาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เฮ็ดมันได้กินอีหลีมันได้กินคือจังกล้วยนะครับ ตอนนี้ผมผมเบิ่งนี่แต่หอมทองนี่ประมาณหกเครือ ที่มันกำลังตกเครืออยู่
อืม
เป็นกล้วยพื้นบ้านเฮาซึ่งกล้วยพื้นบ้านนี้ ตอนแรกผมว่าสิขอยายตัดออก แต่ว่ายายเราว่ามันบ่ตัดเพราะว่า เราบอกผมว่าเหตุผลมันก็คือว่ามันเป็นกล้วยที่มันใส่ใบ และกล้วยพื้นบ้านนี่เอามาใส่ใบเฮ็ดพวกข้าวต้มขนมยามบุญยามงานนี่มันกินแซ่บเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
ผมก็เลยได้ไปสัมผัสศึกษาเบิ่งคือละว่ามันแม่นคือละว่าอีหลี
ค่ะอ้าย
นะครับ ถึงหน่วยมันสิบ่ได้บ่บ่ได้กินบ่ค่อยแซ่บแต่ว่าใบมันดีนะครับแต่ว่าหน่วยก็มีตอนนี้มีอยู่สามเครือนะครับ
อื
ที่มันมีอยู่หน่วยกล้วยพื้นบ้าน
ม
นะครับ มันก็ได้กินนั่นแหละครับอ่าบักพร้าวนี่ผมเป็นคนกินกาแฟคือคือตามที่เห็นนั่นน่ะอ่า
ค่ะ
ผมเป็นคนกินกาแฟดำเลยก็ บักพร้าวนี่มันเป็นอย่างที่ผสมกับกาแฟแล้วมันสิแมทกันแห้ง
อืม
นะครับ ซึ่งผมแต่ก่อนนี่ย่าแล้วก็ขายอยู่ตัวตัวนั้นผมบอกว่าบ่ต้องขายเพราะว่าผมแบบไปกินกับกาแฟ
ค่ะ
นะครับบัดที่นี่แต่ก่อนมันที่มีเกินเออมันบานภาษาเอื่นเกินเนาะเป็นบันไดเหล็กนะครับ เมื่อน่ะผมเฮ็ดเฮ็ดสะพานนี่ละ เหล็กมันบ่พอปรากฏว่ามันคำก่อน ผมก็เลยตัดเอาบันไดแล้วมาเฮ็ดเหล็กนี่ทอดรางนี่ครับเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของบันได
โอ
นะครับ ก็เลยยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่
้
นะครับ ตอนนี้นะครับ
ค่ะ โอ้ แต่ว่าแนมเบิ่งนี่บรรยากาศร่มรื่นแรงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แนมไปทางใดก็แบบว่าเป็นตาชื่นใจนะคะ แล้วก็โซนทางนี้นี่คือบ่อหยังคะพี่จอดคะ
อันนี้บ่อปลาหมอชุมพรครับ
ปลาหมอชุมพร
แม่นเอามาจากกรมประมงเฮานี่ละนะครับ
โอ
บ่ออยู่นี่ก็ประมาณสองร้อยตัวครับ
้ ค่ะ
อันนี้ก็ พื้นที่ฝาประมาณสอง สองคูณสี่เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับลึกก็ประมาณเมตร นะครับที่เลี้ยงไว้อันนี้เขาก็
โอ้ แม่คุณบ่คะอ้ายนี่ แนมเบิ่งเป็นตาบ่เลิก
อ่า เกือบเกือบเมตรครับ
โอ
อ่าตอนพุทธเนี่ยเมตรแต่ว่าตอนผมเลยก็ที่ประมาณแปดสิบเซนนะครับ
้ ค่ะ เอาพี่จอดคะตั้งแต่เราลงมือทำเฮ็ดผสมผสานหลังบ้านมานี่มันสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเราได้จริงบ่
การลดได้อยู่ครับ อ่าลดได้คือหนึ่งหนึ่งมันมันอาจจะบ่เห็นเป็นเป็นลักษณะที่มันชัดเจนมาแต่หนึ่งคือเรื่องหนึ่งเรื่องการการกินกาแฟนี่เขาเขากินอยู่นี่เขาก็เขาก็บ่เปลืองหนึ่งเขาบ่พาบ่ได้ซื้อสอง บักฮุงนี่คือย่ายคนโบราณเขาสิว่ากินบักฮุงมันบ่เออนี่บักฮุงนี่มีจักต้นกินบ้างไหมครับนี่ที่ผมปลูกที่มันมีอยู่นี่นะครับอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งของพวกนี้มันเป็นถ้าพืชที่มันพืชพืชโบราณนี่มันมันสิเกิดขึ้นมาเองถึงเวลามันเกิดขึ้นมาเองเนี่ย
แม่น
บักฮุงพวกสิ่งที่มันเกิดพวกไอ้ บักเขือที่มันเกิดขึ้นมาเองนะครับมันก็เลี้ยงมันไว้ปลูกมันไว้บัดที่ย้ายนี่รถนี่แน่คือย้ายเพราะว่าย้ายแล้วเราไปข้างนอกเราบ่ได้ไปข้างนอกเราไปข้างนอกบ่เป็นนะครับส่วนผมเนี่ยอาจจะไปเฮ็ดงานแน่หรือว่าไปต่างอำเภอเนี่ยครับเพราะว่าบางที่ก็ต้องติดไปเป็นวิทยากรต่างอำเภอจังซี่ก็ต้องมันก็ได้ไปมันก็ต้องซื้อกินข้างนอกนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่า
ค่ะอ้าย
ถ้าอยู่นี่นั้นเฮาก็ได้ซื้อก็ได้ซื้อถ้ากินของอยากเผ็ดก็คือมันบักพริกก็พอมีอยู่นะครับบักพริกมีผักกะเพรามี
อืม
นะครับตัวนี้ก็คือพวกไอ้ไอ้ใส่ข้าวปุ้นน่ะนะนะครับเพื่อนยังก่อนเลยฮะ
ขิงกระชาย
ไอ้ไอ้
พวกขิงกระชายจั่งซี้มีเบิดเนาะค่ะเนาะอ้ายเนาะ
แมนกระชายนะครับกระชายมีขิงมีนะครับ
อืมเอาเว้าง่ายๆฟังเบิ่งแล้วนั่นแทบจะบ่ได้ไปตลาดแล้วล่ะหนูว่า
ครับอ่าตอนนี้ฤดูนี้ก็สิกินบักบักไอ้บักบวบเหลี่ยมหรือว่าบักลอยเท่านี้ล่ะ
เออ
นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่เกือบเกือบทั่วสวนนะครับอยู่ในตรงบ่อกบก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ข้างบ่อกบก็มีอยู่บ่อ
บ่กบก็มีไปไปเมืองกบอีกป๊าดพี่น้องมีหนูมีเป็ดมีปลามีฮอดกบอืมเอาพี่จอดจ๋าเราเฮ็ดมาปีหนึ่งเนาะค่ะ
มีครับ ครับ ประมาณปีหนึ่งครับที่ที่ที่มันตั้งใจเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบลงมือเฮ็ดอีหลีนะครับ
ค่ะ โอ
นะค้รับ
อันนี้คือบ่อกบ
นี่ครับ ครับ
โอ้เฮ็ดแบบอิงธรรมชาติเลยตัวนี้
อ่าแม่นครับ อันนี้ข้อเสียของของเลี้ยงกบแบบนี้ก็คือหนึ่งพอเขาเลี้ยงมันมีพื้นดินน้ำกบมันบ่อยู่ในน้ำ
โอ
บัดที่นี่กบบ่อยู่ในน้ำมันก็สิบ่ได้กินเหยื่อเต็มที่นะครับนี่เป็นข้อเสียเด้อบอกข้อเสียว่าถ้าถ้าสิเลี้ยงเอาเนื้ออย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงแบบที่มีดินน้ำ
้ ค่ะ อ๋อ
ถ้าสิเลี้ยงเอาเนื้อให้กบอยู่ในน้ำตลอด
ค่ะอ้าย
นะครับ ซึ่งกบอยู่ในน้ำตลอดมันสิบ่ได้ไปลบไปหลีเวลาเฮาให้อาหารมันสิกินมันสิกินทุกตัวนะครับถ้าเฮาเฮ็ดแบบมีดินน้ำปุ๊บนี่กบมันสิไปหลีน้ำดินน้ำซอกเพราะมันเป็นสัตว์คือหมูของน้ำเนาะตอนนี้ผมก็เลี้ยงเพื่อว่าสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้า
อ๋อ
เพราะเคยเคยขยายเลยรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เลยก็พักไปตอนนี้สิพยายามเก็บให้มันได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับ
เอาเว้ามาจนฮอดหม้องนี้เนาะค่ะหลายๆคนก็คงอยากรู้พี่จอดคะทุกมื้อนี้เฮ็ดงานหยังแหน่คะอ้าย
โอ้ทุกมื้อเฮ็ดงานอยู่เทศบาลมะรินครับ
เทศบาลวาริน
รับราชการอยู่เทศบาลมะรินครับ
ค่ะ
อยู่ดับเพลิง
ดับเพลิง
นะครับแม่นครับ
โอ้
ครับงานประจำคือรับราชการอยู่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองวารินครับ
ค่ะ
ครับอันนี้คืองานอดิเรกตัวนี้
นี่งานอดิเรกโอ้ยสุดยอดอีหลี
ครับผม นี่คือสิ่งที่เราเฮ็ดเป็นงานอดิเรก
ค่ะหลายๆคนเนาะค่ะก็บอกว่าบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะค่ะอ้ายเนาะ
ครับ
นี่ขนาดเฮ็ดงานประจำอยู่ก็ยัง
อ่า อันนี้เฮาเฮ็ดเฮ็ดหนึ่งคือตื่นนอนเฮ็ดประมาณสามสิบนาที
อืม
ถ้าลูกอาบน้ำลูกอาบน้ำแล้วเขาก็ไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงาน กลับมาฮอดบ้านนะครับลูกจากโรงเรียนแล้วกลับมาฮอดบ้านกลับมาเฮ็ดที่เวลาเฮ็ดเต็มที่เลยคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์
ค่ะ
นะเพราะแต่วันเสาร์ที่เป็นวันของครอบครัวคือสิไปหันมานี่แน่นิดนิดหน่อยๆครับแต่วันอาทิตย์นี่ถ้าบ่ได้ใช้คือสิอยู่นี่เต็มมือ
อืม
นะครับ อันนี้คือคือคือลักษณะการที่มันมันเฮ็ดอยู่ทุกมื้อประมาณนี้ครับ
ค่ะ
วิธีการ
ค่ะพี่จอดคะอยากให้พี่จอดเว้าความหมายของคำว่าเกษตรพอเพียงของในความหมายของพี่จอดเนี่ยค่ะ
ครับสำหรับผมเกษตรพอเพียงก็คือ เฮาพยายามเฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้นะครับอย่าให้มันเกินตัวเจ้าของก็คือเฮามีที่ส่ำนี้สิไปเฮ็ดขุดสาขนาดยังก็เฮ็ดบ่ได้นะครับก็ก็พยายามเฮ็ดในให้มันส่ำให้มันพอมีพอกินนะครับส่วนหลายคนน่ะสิบ่มีความตั้งใจเฮ็ดแล้วบ่มีความตั้งใจนะครับบ่ได้เอาใจใส่กับมันมันก็เฮ็ดบ่สำเร็จนะครับนี่ผมใส่ความตั้งใจเฮ็ดก็คือว่าที่มันมีส่ำไหนก็ปลูกกงไม้นะครับอย่าให้พยายามอย่าให้มันมีพื้นที่ว่างน้อยที่สุด นะครับแต่ก็ปลูกกงไม้ที่มันมันอยู่นำกันได้
ค่ะ
นะครับพยายามให้มันเกิดเกิดต้นไม้เกิดพืชพันธุ์มานะครับ
อืม
มันซึ่งต้นไม้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างมันสามารถเป็นประกอบอาหารได้ นะครับเขาก็เขาก็ปลูกไปนะครับ ก็คือให้มันพอดีพองามมันละนะครับเฮ็ดให้มันพอดีพองามอย่าให้มันเป็นภาระเจ้าของหลาย
อืม ค่ะ
แบบพอเพียงคือทำให้มันพอดีกับตัวเรา
สุดยอดอีหลีคำนี้
แม่นบ่ครับบ่แม่นว่ามีเวลาสำเร็จไปเฮ็ดยี่สิบไร่ มันก็เจ๊งนะครับอ่าอันนี้คือเฮ็ดทุกอย่างอยู่นี่มันบ่ได้ลงแทบสิบ่ลงทุน ลงทุนหน่อยหลายหน่อยแห้งครับอ่าแม้ตั้งต้นมะพร้าวนี่ก็หมู่มาให้
ค่ะ
นะครับหมู่หมู่เลี้ยนคู่เกษตรนะครับอ่า
ค่ะอ้าย
มะพร้าวก็ให้กล้วยนี่ก็มาจากหมู่
อืม
นะครับอ่ามีมีหน่อยแห้งที่ซื้อมาคือพวกเม็ดพันธุ์พืชที่ว่าซองละสิบบาทที่ห้าบาทที่อะไรที่
อืม
ที่ได้ซื้ออยู่นี่
เหมือนแบบว่าเป็นพืชผักตามฤดูกาลจั่งซี้เนาะค่ะเนาะอาจสิได้แบบว่าซื้อแหน่
แม่นครับแม่นแม่นแม่น ครับอ่า
เหมือนเป็นการอุดหนุนเขา
ครับ
อุดหนุนเราจั่งซี้เนาะค่ะอ้ายเนาะ
แม่นครับแม่น
มันเป็นความหมายที่ดีแรงค่ะสำหรับคนหลายๆคนที่บอกว่าหนึ่งเลยไม่มีทุน
ครับ
สองเลยนี่คือว่า บ่มีเวลาเฮ็ด
แม่นครับ
เนาะค่ะอ้ายเนาะ นี่ล่ะค่ะก็คือ
สิ่งที่มันจำจำเป็นง่ายๆง่ายสุดของการเฮ็ดต้นไม้คือ เฮากินหยังเฮาก็พยายามเอาเอาเม็ดพันธุ์มันมันหว่านไว้คือจังบักฮุงนี่ ปาวิบักฮุงสุกมาปุ๊บก็หว่านทิ้งไว้
ค่ะอ้าย
หว่านหว่านบัดนี้พอมันเกิดพอมันเกิดขึ้นมาแน่น้อยนึงปุ๊บนะครับเฮาก็สามารถย้ายต้นมันมาปลูกได้มองที่มันมีความชื้นมีอากาศที่มันพอดีกับมัน มันก็จะเกิดขึ้นมาเองเหมือนที่ผมย้ายมานี่ล่ะ นะครับย้ายมาแต่ต้นซ้ำไม้ตะเกียบนี่นะครับมันก็ใหญ่ขึ้นมาเองมัน นะครับ แล้วก็บ่ได้ซื้อต้นพันธุ์หยังมันบักฮุงนี่มันเกิดจังแถวนี่
เออ
นะครับกินแล้วก็กระโยนทิ่มไปให้มันอยู่น้ำพื้นดินมันเกิดขึ้นมาเองมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
พี่จอดคะพี่จอดคิดว่า เฮ็ดเกษตรนี่เอาในการลงมือทำของของอ้ายหรือของคนอื่นที่ตามที่เรารู้มาจั่งซี้พี่คิดว่าอิหยังยากสุดเลยในการเฮ็ดเกษตร
ครับ อ่าอีหยังยากสุดบ่ครับ ใจเฮายากสุดครับ ถ้าใจเฮาบ่มีนะครับ มันเฮ็ดบ่ได้บ่ว่าเฮ็ดเกษตรครับ เฮ็ดหยังก็สร้างถ้าเฮาบ่มีใจเฮาเฮ็ดบ่ได้ครับ ผมเคยย้ำกับคนหลายๆคนก็หมู่บอกกันนะครับอ่ะเขาถามว่าคือเฮ็ดได้นะครับผมก็บอกว่า เขามีความตั้งใจเขาเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ บ่ว่าเฮ็ดเกษตรนะครับแม้กระทั่งไปเฮ็ดงานกันถ้าเขาบ่อยากไปนะครับ มันก็บ่เป็นตาไปเฮ็ดงานนะครับสันมาที่นี่พอมาอยู่เนี่ยเนี่ยเขามีความสุขเขาไปเฮ็ดงานเขาก็มีความสุขนะครับตื่นเช้ามามีความสุขการเฮ็ดเกษตรแล้วไปงานก็มีความสุขเขาก็ไปเฮ็ดงานให้ประชาชนมันก็ได้รับความสุข
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันก็ง่ายต่อการที่เขาไปเฮ็ดงาน นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เขามีความสุขก็เลยอยากเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะบอกง่ายๆว่านี่คือสิ่งที่ได้มากกว่าคำว่ากำไรอีก
แม่นครับแม่นแม่นครับกำไรเฮ็ดทำนี่มันมันบ่สามารถที่เอามาค้าขายให้มันเป็นยอดเงินขึ้นมาได้หลายหรอกครับ
ค่ะ
แค่ว่าหนึ่งให้มันมีกินมันพอมี มีหยังมีมีความสวยงามในตาเฮาเฮาได้เบิ่งเฮาได้เห็นในสิ่งที่เฮาเฮ็ด แล้วเฮาสิเกิดความภูมิใจเห็นบ่ครับอ่าเพราะว่านี่มันคือสิ่งที่เฮาลงมือเฮ็ดอีหลี นะครับถ้าที่คิดว่าเอาเงินมาซื้อเอามาปลูกปลูกปลูกไว้เห็นมันสวนมันเฮ็ดได้บ่ครับคนมีเงินเฮ็ดได้แต่ว่ามันบ่มีความสุขที่แท้จริงนะครับอันนี้มันเป็นความสุขที่เฮาลงมือเฮ็ดอีหลีนะครับฉะนั้นเฮาก็เว้าได้แบบเต็มเต็มเต็มปากว่ามันเป็นความสุขของเฮา นะครับ
ค่ะ สุดยอดอีหลีแฮ่งฟังแฮ่งลื่นแฮ่งไหลเนาะค่ะอ้ายเนาะสุดยอดอีหลีเอาพี่จอดคะอยากให้พี่จอดแชร์ปัญหาเนี่ยค่ะหนึ่งปีที่คลุกคลีกับคำว่าเกษตรหลังบ้านนี่นะคะ
ครับ
แล้วเจอปัญหาหยังแหน่
อ่าปัญหาหนึ่งถามให้เกษตรถามให้เกษตรปลอดสารพิษคือผมก็คือ พืชพันธุ์บางอย่างมันมันมันสูบพวกแมลงบ่ได้ครับสู่พวกสู่พวกแมงไหม้บ่ได้นะครับอันนี้คือปัญหามันก็คือโรคเอ่อโรคของศัตรูพืช
ค่ะ อืม
นะครับของศัตรูพืชพวกที่เป็นผักไปหยังน่ะมันก็สิยากนี่นะครับแต่ถ้าที่มันเป็นกล้วยเป็นหยังนี่มันบ่ค่อยมีศัตรูศัตรูมันหน่อยนะครับตามหลักแต่ว่าตามหลักกล้วยนี่เขาเฮ็ดเฮ็ดให้โคนมันสะอาดครับแต่คือผมบ่มีหม่องไปเพราะว่าใบไม้ผมบ่อยากเผามัน
ค่ะ โอ
ผมก็เลยต้องเอาเอามากองอยู่นี่นะครับอ่าเอามากองนี่บัดที่นี่ข้อดีของการปลูกกล้วยอย่างหนึ่งคือถ้าเขาเลี้ยงเป็ดนี่เป็ดมักแห้งคือหยวกกล้วย
้ ค่ะ โอ้
เป็ดนี่มักแห้งครับหยวกกล้วย
เอามาลดต้นทุน
แมน นะครับเป็ดนี่ต้นกล้วยเป็นยังคือผมคือปล่อยมันเกิดต้นเล็กตัวหน่อยขึ้นมาคือว่า ให้เห็นมันได้ถ้าเราตัดเอาเอาหยวกกล้วยไปให้เป็ดกิน นะครับมันก็ลดต้นทุนเข้าไปอีก
ค่ะ
เป็ดอยู่นี่บ่ได้กินหัวอาหารครับบ่บ่ได้บ่ได้ใส่หัวอาหารเลี้ยง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหนึ่งเขามีโรงสีแล้วตัวใหญ่แล้วก็บ่ค่อยได้สีดอกเพราะว่าเราเราก็แก่แล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็เลย เอาหยวกกล้วยเนี่ยเอาผักที่มันอยู่ตามธรรมชาติให้เป็ดกินเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็ได้ ขึ้นมา
บอกง่ายๆว่าปัญหานี่มันมีตามธรรมดาอยู่แล้วเนาะค่ะอ้ายเนาะ
แม่แม่นครับแม่นทุกอย่างมีปัญหาแต่คือถ้าเฮาเรียนแบบ บ่ได้ใส่สารเคมีมีแน่นอนคือศัตรูพืช นะครับแต่แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้ามันมันมันมีศัตรูพืช
อืมค่ะ
ศัตรูพืชก็คือพวกแมลงตัวเล็กๆถ้ามันกินได้มันปลอดภัยไปยังเฮาก็สิบอกปลอดภัยบ่ครับอ่า
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นมันกินได้เฮาก็กินได้เฮาก็ชิงกินก่อนมันอ่าอย่างบักบวบบักร้อยเพราะมันเพราะมันเกิดแมลงศัตรูพืชปั๊บเนี่ยตัวนี้มันเริ่มเป็นนี่ผมตัดเลยต้นนัวหน่อยก็สร้างผมตัดปั๊บแล้วผมก็จะมาแปรรูปเป็นอาหาร
อื
นะครับอย่างบักบวบเลี่ยมผมมาผัดอ่ายังบักยังบักยังไอ้
ม
บักบวบหอมก็ให้ย่ายเพิ่นเอามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับก็แค่นั้นวิธีการมันครับถ้ามันฮู้ว่าตรงไหนมีแมลงอาจสิใส่พวกอ่า
ค่ะ
สิ่งที่มันกำจัดไอ้ศัตรูพืชโดยที่เป็นไอ้ ชีวภาพก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่สู้เคมีหรอกแต่ว่ามันก็ดีต่อสุขภาพเฮา เนาะก็ก็ได้ใส่ไปเฮ็ดอยู่นะครับพวกไอ้สารที่มันมาใส่ที่ใน
ค่ะ
YouTube อิหยังนี่เบิ่งตามที่บ่าวนี่เพิ่นไปเบิ่งกันล่ะนะครับตามของคอมพิวนี่เพิ่นเฮ็ดก็พยายามเอามาใส่อยู่ นะครับมันก็ได้ประโยชน์นะเพราะว่าศึกษาเอานำช่อง YouTube นี่ล่ะ
อืม
นะครับว่าถ้าเราสนใจเรื่องหยังเฮาสิเบิ่งเองใน YouTube นะครับอ่า
บอกง่ายๆว่าบ่ต้องไปเขาอบรมไสยากครูนี่อยู่ใน YouTube
บ่บ่บ่นะครับทั้งผู้จัดการเนี่ยแหละทั้งกะวาวนิวนี่แหละนะครับเป็นเป็นคู่นะครับถึงเบิ่งผมเบิ่งมันนี่หลายปีเลยนะครับได้ศึกษาเบิ่งว่าไอ้
ค่ะ
เพราะว่าเขามีถาคนมีความมักเนี่ยก็สิเบิ่งช่องเกษตรนะครับช่องเกษตรก็สิมีช่องหลักๆที่เฮาได้เบิ่งนี่ล่ะว่า
อืม ค่ะ
ว่าเฮาสิเบิ่งเรื่องหยังเนี่ยแล้วก็แต่ละคนที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรเนี่ยมันก็สิมีมีแง่คิดมีมุมมองที่เพิ่นที่เพิ่นได้เว้าอยู่เฮาก็พยายามจับเอามาใส่
แม่น
นะครับจับมามาใส่นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าพื้นที่ของแต่ละคนบ่คือกัน
แม่น
เนาะนะครับผมก็เลยเอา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 ความรู้นั้นแต่ละคนเนี่ยมาบวกกันว่าเพิ่นใส่กับพื้นที่ของเฮา นะครับให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด แรกจะเป็นบ่อกบนะครับส่วนนี้จะเป็นไอ้หม่องสำหรับเลี้ยงเป็ดเป็นเป็นคอกเป็ด
ค่ะ
ซึ่งบ่ลงทุนหลายครับตัวนี้ เดิมมันเป็นคอกหมูเก่ามาอยู่นี่ประมาณ ตั้งแต่ผมยังบ่ทันมาได้ลูกสาวเพิ่นเพิ่นนะครับคอกหม่องนี้นะครับแล้วบัดที่นี่ไอ้ตรงนี้ก็เป็นไอ้ ไอ้พวกไอ้เขาเรียกว่าไอ้พาเลทเก่าเข้ามาให้นะครับแต่ก็ตั้งสีเนี่ยมันก็มีอยู่นี่ก็เลยตอกใส่เฮ็ดเฮ็ดเอง
อืม
ลงมือเฮ็ดเองนี่ก็ซื้อแต่ต้นนี้ครับ
โอ
อ่าครับก็เป็ดเป็ดนี่ซื้อมา
้
สิบตัวเป็ดเป็ดนาเพิ่นแบ่งให้มาสิบตัวนะครับตัวละห้าสิบบาทตอนนี้ก็
ค่ะ
สิบ่ได้ใบได้อยู่ว่าบางสองสามพันนี่อยู่นี่ นะครับทำไม่ยากมันขายนะครับอ่า
<laughs> ค่ะ
แล้วก็หลักๆมันคือผมเอาขี้เป็ดนี่มาเฮ็ดเป็นปุ๋ยนี่ครับเนี่ย
อื
ค่ะ
นี่ผมที่ที่ผมต้องการนี่เพราะว่าผมบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพื้นที่ผมบ่มีปานนั้นนะครับก็นี่จะน้อยตากมันแห้งนี่มันให้มันเศร้าห่อน
ม ค่ะ
พอมันพอมันเศร้าห่อนปั๊บมันก็สิกลายเป็นปุ๋ย นะครับมันกลายเป็นปุ๋ยเนาะแล้วเอาปุ๋ยไปใส่กกใหม่หรือว่าไปผสมดินปลูกต่อไปได้นะครับแต่ว่าต้องเห็นมันเห็นมันเป็นปุ๋ยก่อนเนี่ย ถ้าเอาออกมาเลยมันยังสิห่อนอยู่นะครับอีกส่วนหนึ่งตัวนี้ก็สิเป็นในตัวหนู นะครับเลี้ยงเลี้ยงหนูไว้นะครับเลี้ยงศึกษาซื่อดอก นะครับเพราะว่ามันต้องศึกษาเนี่ยพวกนี้นะครับศึกษาธรรมชาติว่ามันโดนในเจ้าของลูกแต่ก็ยังบ่ทันออกอยู่เลี้ยงไว้สองเดือนเนี่ยนะครับอันนี้ขอเข้ามานะครับ
ค่ะ
นะครับที่นี่ มันมีน้ำท่วมผู้เฒ่าพยางมามันก็เปียกมันก็เจือนก็เลยว่าโอ้อยากได้สะพานนะครับแล้วที่นี่ไอ้ไม้ไผ่เนี่ยเขามีอยู่ในสวนอยู่แล้ว
โอ้ ไม้ไผ่มีอยู่แล้ว
นะครับ มีอยู่แล้วอ่าไม้ไผ่นี่ก็ไปตัดก็ให้ลุงมันไปตัดซอยให้น้องไปตัดซอยเนี่ยเหล็กนี่ก็ซื้อมาใส่เหล็กไปทั้งเบิดอยู่เก้าเส้นนะครับลงทุนอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองพัน นี่สะพานนี่
โอ้ สองพันนี่
นะครับอ่าสร้างบริจาคเพราะเขาเป็นสร้างอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับอุปกรณ์การเชื่อมการตัดให้มีอยู่แล้วเขาก็สามารถเฮ็ดเป็นสะพานได้นะครับอย่างอย่างทะลุไป้นี่นะครับอ่าพี่น้องเข้า
โอ ค่ะอ้าย มีความกว้างยาวเท่าใดคะอ้ายนี่
อันนี้กว้างแปดสิบครับอ่ายาวระยะยาวนี่ก็จะประมาณจะเกือบเกือบยี่สิบเมตรนี่แหละครับประมาณ
เกือบยี่สิบเมตรเนาะค่ะ
สิบกว่าเมตรเกือบยี่สิบเมตรนะครับ
ลงทุนประมาณ สองพัน เพื่อให้ผู้เฒ่าได้ย่างไปวัด
แมนครับ แมนครับแมน
แล้วได้บรรยากาศดีแรง
และ แมนและบัดที่นี่ เจ้าของกันยางนำ
ค่ะ
อ่าธรรมดานั่นถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรถ้าเฮาเฮ็ดมันบ่งามลูกเต้าหรือว่าคนในครอบครัวนี่สิบ่อยากมาไกล
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
เขาก็เขาก็สิอยู่แต่หม่องเขาอยู่ นะครับอ่าอยากอยู่แต่หม่องเย็นๆอยู่ในหม่องเขาอยู่บัดที่ผมเฮ็ดนั่น
<laughs> ค่ะ
เขาปุ๊บเฮ็ดเป็นหม่องนางนำอ่าผู้เฒ่ามาย่างมามีเมื่อยสิไปวัดปั๊บมานั่งแปะลงนี่
อื
นี่
ม
ผู้เฒ่าสิวัดมาเมื่อยๆมานั่งลงนี่นี่
ค่ะ
อ่าเขาเพิ่นก็เพิ่นก็นั่งอยู่นี่นะเอื้อยอ้ายเดี๋ยวเพิ่นก็มาเล่นมาหัวนำอ่า
แนมเบิ่งปลาแนมเบิ่งกล้วยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับอ่า
ได้บรรยากาศคัก
ผู้เฒ่าแต่ว่ามันก็ยังเขามีข้อเสียคือมันห่างในนิดนึงนะครับผมก็พยายามอันนี้บัดที่เสือกนี่ก็คือเสือกที่ได้ขอมาคือกัน
เสือกขอมาคือกัน
เมียนครับอ่าได้มาจากไอ้เชือกที่สำหรับมัดมัดโคนเฟือง
ค่ะ
ของรถอัดเฟือง นะครับหน้าเพิ่นมีไอ้ เพิ่นมีไอ้เลี้ยงงัวหลายก็เลยไปขอเพิ่นมา
โอ
นะครับ
้
ซึ่งมันแห้งมันก็สิลุ่มรวมนิดนึงเดี๋ยวก็พยายามดันเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะว่าง่ายๆเฮาได้ไม้ไผ่มาเฮาก็มา
มันมัน แมน
ปาดเคิงเลย
มา มาพาเลยครับ
ผ่าเคิง
เฮ็ดแบบให้มันอยู่เขาเอาวงเดือนตัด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 ในความยาว นะครับแล้วก็พา
ค่ะ
อ่าพาเลยก็เอามามัดใส่บ่ได้ตอกตะปูจักอันครับ
อืม
เพราะอย่าลืมว่าเหล็กถ้าเฮาผ่าเหล็กนี่ถ้าเฮาไปจ่อมันปุ๊บมันสิเป็นสนิม
แม่นๆ
เป็นสนิมเร็วถ้าเฮามัดแนวนี้
ค่ะ
มันก็เป็นสนิมสา มันจะมีความคงคงทนกว่ากัน
ค่ะใช้เวลาจักมื้อค่ะอ้ายเฮ็ดนี่
นะครับ อันนี้เฮ็ดอยู่ประมาณ สามสี่มื้อครับ
สามสี่มื้อผู้เดียว
อ่าแม่น กาเฮ็ดกับน้องซอยนำบางเทื่อเฮ็ดคนเดียวแล้วแล้วแต่มื้อเพราะว่าเฮ็ดเฉพาะวันหยุด
ตามกำลัง
แม่นเฮ็ดวันหยุดปุ๊บเฮ็ดแล้วก็ถึงมื้อวันจันทร์เฮ็ดงานก็ไปนับอาทิตย์ต่อมาก็มาเฮ็ดใหม่ นะครับ
ค่ะ โอ้เอาพี่น้องคะเดี๋ยวจะพาไปเมืองอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจแฮงแล้วก็เป็น
ประมาณนั้น
เป็นบรรยากาศที่ขึ้นไปแล้วบ่อยากลงเด้อค่ะพี่น้องเอาพี่จ้อยคะแนะนำเลยค่ะ
ครับผม อ่าอันนี้จะเป็น อ่า หลายคนเดินว่าบ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้เนาะค่ะเนาะ
นะครับเออเพิ่นเพิ่นที่ว่าบ้านนะที่มันเป็น เป็นเอ่อ โครงเหล็กนะครับโครงเหล็กยึดยึดกับกกบักพักกระโดนน้ำหรือว่าพักไอ้จิกน้ำของเฮานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพื้นที่ก็ประมาณ อ่าสี่เมตรสี่เมตรคูณสองเมตร สอง สองเมตรยี่สิบ นะครับสองประมาณสี่คูณสามนี่แหละ
อื
นะประมาณนั้นแล้วก็ใส่โครงเหล็กทั้งหมดนี่เฮ็ดเอาเอง
ม ค่ะ
นะครับใส่เฮ็ดเอาเอง
อ้ายเพิ่นมาเซาบ่คะนั่น
โอ้มันมาเยี่ยมมันมาเยี่ยมชมครับ
เศร้า
มันมา
<laughs>
มาเศร้า
กินกาแฟมากินกาแฟครับมากินกาแฟ
ผมเป็นผมเป็นเจ้าของบ้าน
นะครับ
เป็นเจ้าของบ้านเหรอ
ครับ
อ้ายบ่แม่นนั่นปิ้งหมูลักกินเบิดแล้วบ่นั่น
ฮะ
บ่แม่นลักกินปิ้งหมูแล้วเบิดแล้วบ่
ว่าเห็นแมวขึ้นมา
โอ้ยแม่นแมวใหญ่เนาะ
อะไรเนี่ย อันส่วนส่วนไอ้ส่วนไม้ข้างบนนี่คือเป็นไม้เก่าที่มันมีอยู่
แมวสองขา
เอามาใส่
นี่อยู่แล้ว
โอ
ร้ายผมนะ
นะครับอ่าเป็นไม้ที่มีอยู่แล้วมันก็ไปเฮ็ดตอกใส่เป็นโครงสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาเองทั้งเบิดนะครับ
้ ค่ะ ป๊าด
มาที่นี้ ข้างบนก็มีเป
มีเปลพร้อม
แมนวันมือใดแม่บ้านพยุดงานมันก็ไปนอนพุ่นละอยู่เทิงพุ่นเนาะ
มันสินอนหลับบ่ล่ะอ้าย
โอ้เย็นดีคือหยังครับมีพัดลมให้นะครับอ่าพื้นที่มีปลั๊กใส่กลางคืนก็เสียบไฟไฟก็อ้อมต้นไม้
ค่ะ โอ
นะครับอ่า
้ได้บรรยากาศแฮง
แม่นครับเป็นบรรยากาศเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่เดี๋ยวก็ใส่ซอยอีหลี
ค่ะมีหยัง
ในส่วนนี้คือ จะเป็นบักนาวนะครับบักนาวผู้ใหญ่บันนี้มาสองต้นนะครับบักนาวพอดีสมอยู่นะครับอ่ะแล้วก็บักนาวจะเป็น ต้นหนึ่งก็จะเป็น ถั่วผู้มีถั่วผู้มีบักบวบเหลี่ยมหรือว่าบักร้อยให้ล่ะนะครับแล้วก็ต้นนั้นจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งจะเป็นบักนาว
ค่ะ อืม
นะครับอ่ามีบักเขือนี่ก็มันเกิดเองธรรมชาติ
อ๋อ
ปลูกไว้ นะครับส่วนนี้เขาตั้งใจมันเกิดนี่
ค่ะ
นะครับนี่ต้นน่าจะเป็นต้นไก่ครับ
อ๋อ
อ่า
สวยงามเนาะค่ะเนาะ
ต้นไก่เอามาแต่เอามาแต่แถวทงขนมแซ่บนะครับมันเป็นเป็นพื้นที่
ค่ะ
นะครับอ่าส่วนมองนี้อ่าก็จะเป็น โต๊ะที่เฮ็ดหมองสำหรับผสมดิน นะครับผมผสมดินคือไปใส่ดินเก่ากับแกบแกบที่มีอยู่แล้วนี่แหละนะครับ
อืม ค่ะ
ใส่กับแกบที่มีอยู่แล้วแล้วก็เป็นไอ้
สวัสดีสามปอเมืองน้ำ
ขี้กล้วยนี่แหละนะครับอ่า
ค่ะ
ดำครับ
นะครับก็คือก็คือเอาสมกัน
เหตุสวนสิ่งแรกคือน้ำต้องเลยครับ
แล้ว แล้วก็ทิมไว้นะครับทิมไว้ปุ๊บนะครับทิมไว้ทิมไว้แล้วจะข้าวนึงมันก็จะเป็นปุ๋ย นะครับแล้วที่นี่ส่วนนี้จะเป็นผักให้ให้ดู
อืม โอ้ ปลูกผักให้ดูพร้อม
ครับก็เอากระปุกไว้ศึกษานั่นแหละแต่ก่อนมันก็เต็มใหญ่มันไปคันสมนะพักพักหน่อยนะครับอันอันนี้
โอ้
แต่ตัวนี้มันมันที่ดีเนี่ยนี่อันนี้คือ
ต้องเฮ็ดให้แข็งแรงเลยพี่น้อง
จะเอาไปเอาไปกินนะครับเอาไปสำหรับสำหรับกินนะครับถ้ากินถ้ากินเหลือก็จะเอาไปขายนี่
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ เอ้า พี่จอดคะ ถ้าแม่นว่าเรามีพื้นที่หลายกว่านี้ อ้ายมีความคิดบ่ว่าเราอยากเฮ็ดเกษตรเพิ่มจั่งซี้
ก็ก็อยากเฮ็ดอยู่ครับตอนนี้ผมก็กำลังเร่งไปอีกแปลงหนึ่งอยู่
โอ
นะครับแปลงนั้น้มันพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งของของแม่ย่านี่แหละ นะครับก็กำลังเร่งไว้อยู่ว่ามันมันน่าจะเฮ็ดได้อยู่แต่วันหนึ่งมันต้องเรื่องเบิ่งเรื่องเวลาเขานำเพราะว่าเขาก็ต้องเวลาให้มันเหมาะสมกันนะครับอ่ะอันนี้คืออันนี้คือเรื่องกินนะครับนี่เด้อ
ค่ะ อืม อิหยังล่ะคะอ้าย โอ้
อันนี้คือเรื่องกิน
โอ้ <laughs> พอดีเลยเอาเป็นแนวเลย
พูดห้วยทั้งบักบักบักน้ำ
โอ้ ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้คือเรื่องกินนี่
โอ้
นะครับข้างในก็มีบักน้ำนำ
ค่ะ เว้าง่ายง่ายว่ามีอยู่มีกินมีทุกอย่าง
มีครับมีมีครับ
เป็นตลาดสดหลังบ้านให้ครอบครัวเลยเนาะค่ะพี่จอร์จคะ
ครับอันนี้ก็พักพักไอ้ พักแป้นเท่าพักพักไอ้ พักเชียงเนื้อขั้นจองอะนะ
ค่ะ ค่ะ อ้าวพี่จอร์จคะ ถ้าแม่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยาก เนี่ย อยากมาแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากได้แนวทางนำจั่งซี้นะค่ะอ้าย สามารถติดต่อติดตามได้ทางใดแหน่ค่ะ
ครับก็ ทั้ง Facebook ก็ได้ครับพรชัยบุญผสมหรือบ่กามาหามาถามมันก็ได้นะถ้าบ่ได้เบิ่งรายการถ้าอยากมาเยี่ยมชมก็มาเบิ่งได้นะครับอ่าศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง หกนะครับอ่าหรือบ่กะ
ค่ะ เบอร์โทรอีกรอบนะคะ
ครับศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง หกครับอ่าสุจอดครับสุจอดแต่ก็เพื่อว่าวันเสาร์ที่จะมากินกาแฟนำนะครับ
ค่ะ อื
กาแฟดิบให้กินฟรีๆเลยก็ได้นะครับอ่าอยู่ครับ
ม อา มายืมเงินได้อยู่บ่อ้าย
โอ้บ่ได้ครับเพราะว่าสิหาอยู่
<laughs> เอาพี่จอร์จคะสุดท้ายนี่ค่ะ
ครับผม
อยากให้พี่จอร์จฝากอิหยังเป็นแนวทาง เป็นแนวคิด เป็นแนวกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเราแหน่ค่ะ
ครับสุดท้ายก็คืออยากฝากมาถ้าผู้ใดมีความอยากจะเฮ็ดก็คือหนึ่งก็คือ ลงมือทำคือคำตอบ นะครับถามว่าลงมือทำนะครับถามว่าเฮ็ดนะครับเบิ่งแต่ YouTube อย่างนอนเบิ่งแต่ YouTube อย่างสามปีก็อยู่ทำเก่าครับกกใหม่บ่มีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็คือผมได้ได้ได้เรียนวิชามันหนึ่งมาที่มีใหญ่เพิ่นบอกมาคือ การใส่กกใหม่ใส่ทุกขี่นะครับขี่เป็ดขี่ไก่ขี่คนขี่งัวขี่ควายนะครับใส่บ่ได้อย่างเดียวคือขี้ขานครับ ถ้าใส่ขี้ขานนะครับ บ่ได้ผล นะครับ
บ่ได้ผล
บ่ได้ผลครับ
ตุ้ยลูกเดียว
นะครับฉะนั้นอย่าใส่ขี้ขลาดนะครับใส่ความขยันเข้าไปได้หลายครับ
ค่ะ อุ้ยพี่จอยคะมื้อนี้ขอบคุณพี่จอยหลายๆที่มาให้แนวทางดีๆกับพ่อแม่พี่น้อง และโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีพื้นที่หน่อยเนาะค่ะเนาะลงมือทำนั้น
ครับผม ครับ
คือ
ลงมือทำคือคำตอบครับอ่าเชื่อผมเลยครับ
นั่นนะคะ สุดยอดอีหลีค่ะพี่จอยคะมื้อนี้ขอบคุณพี่จอยหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะอ้าย
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สุดยอดอีหลี